ล่ำพรัญชัยครับจากเกียรติเพชรเจอกับสิงห์อีสานออุดอุดรจากเพชรยินดีครับขอบคุณทีมงานเพชรยินดีที่มอบคู่นี้มาให้ได้ชมกัน ขอบพระคุณเพิ่มเติมกับ บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดครับศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีสอบถามทุกรายละเอียดไปที่ 02 662 6555 เหล็กม้วนเมทัลซีทฟิวเจอร์เทคเวิลด์ครับ คิดถึงอนาคตคิดถึงหลังคาเหล็กฟิวเจอร์โทรศัพท์ 065 931 2392 บริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย ปุ๋ยพลังม้าปุ๋ยมีพลังทุกเม็ดโดยบริษัทไทยส่งเสริมเคมีอินทรีย์จำกัด ชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด กาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้นะครับเหมาะสำหรับท่านชายมีส่วนผสมของโสมกระชายดำถั่งเช่าเห็ดหลินจือนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับแล้วก็ 065 269 2899
ความเข้มข้นครับบนเวทีครับ เริ่มที่จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับจังหวะ งัดศอกสั้นๆครับของทางด้านเพชรดำครับ ก็พยายามทุกวิถีทางครับไม่ว่าจะเป็นเข่าครับหรือว่าศอกครับ โอ้โหนี่ครับลงลำตัวครับโยนเข่าขึ้นไปครับชายใหญ่ครับ ต้องตอบโต้บ้างครับเตะขวาไปยังติดแข้งติดการถีบหน้าไปทีนึงครับ
โอ้เต็มเต็มเลยครับ โอ้โหเอาจะสับศอกคืนครับเพชรดำนี่มันหยามกันชัดๆเลยครับ มีที่ให้ถีบเยอะแยะทั่วร่างกายไม่ถีบถีบปากถีบหน้า อ้าวสู้กันหน่อยครับวงในเป็นยังไงครับกำลังแขนเป็นยังไงกำลังขาเป็นยังไงแต่ว่าตีกันไม่ได้ครับกรรมการแยก
แยกมาครับ ค่อยๆโยกครับ ต่อยลำตัวแล้วก็สลับขึ้นบนครับชายใหญ่ทีไปอีกทีหนึ่งครับเอาครับ เพชรดำโยนเข่าไปครับกระโจนตีอีกทีครับ ชุดนี้ถือว่าเข้าเบรกได้ดีครับสำหรับทางด้านชายใหญ่ครับตั้งไว้ก่อนครับวงใน แยกครับแยกอีกทีหนึ่ง
ไม่ธรรมดาแล้วนะครับมาด้วยความมั่นใจเลยนะครับวันนี้ชายใหญ่วอสุขสันต์ครับเอาเตะขวาครับเอาซ้ายหลุดครับ โอ้เนี่ยครับพอมวยกลับมาชนะได้ก็มั่นใจขึ้นมาแล้วเกินและโยนซ้ายครับ กดแขนเอาไว้นะครับเพชรดำ สับศอกครับ อย่ามือเชียวครับตีเข่าขวาครับเพชรดำครับ แล้วก็ยัดซ้ายและคาอ้าวทุบทิ้งไป
ลุกขึ้นมาครับสู้กันใหม่ครับ ขยับมาครับ ต่อยแล้วก็เตะขวาครับนี่ครับ จังหวะเตะทำได้ดีครับซ้ายมาซ้ายคืน ขยับเข้าไปหมัด ฝ่าเข้าไปเอาตีก่อนครับเพชรดำจับดูดีกว่าครับวงในลากมาตีก่อนครับทางด้านชายใหญ่ศอกสั้นๆครับของเพชรดำ
แยกออกมานะครับแล้วมาสร้างจังหวะกันใหม่ครับเข้าสู่ช่วงท้ายๆครับ10 วินาทีเศษๆครับ ต่อยขวาแล้วก็ขึ้นบนครับแม่เจอเข่าขวาโต้
นี่ครับเกาะแล้วตีซ้ายสุดท้ายดันล้มลงไปครับอยู่ข้างล่างครับ โอ้นี่ครับชาวต่างชาติครับมาดูครับทุกเพศทุกวัยจริงครับแล้วก็หมดยกที่2ครับ กลับมาดูครับนี่ครับจังหวะต่อยซ้ายครับแลกกับเข่าครับ ถีบหน้าครับนี่ครับเต็มหน้าเลยครับยิ้มครับ ได้แต่ยิ้มเขินๆครับ ต่อยล่างสลับบนครับ ถีบอีกทีครับ ซ้ายมาซ้ายคืนครับอย่างที่พี่ป๋องบอกไปเลยครับว่าพอกลับมาชนะได้แล้วเนี่ยออกอาวุธก็ดูมั่นอกมั่นใจมากขึ้นครับ สำหรับทางด้านชายใหญ่ครับดูสิว่าจะ มั่นใจได้ตลอดลอดฝั่งหรือเปล่าครับยกที่3ครับครึ่งทางครับ
สู้กันต่อนะครับขอบคุณยาหมองน้ำเชงเชงอิ้วและน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ้วโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์ค้าไม้จำกัดลูกหมากคุณภาพตราเจ็ตของไทยบริหารงานโดยท่านประธานสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์นะครับมอบคู่เอกของรายการด้วย 2,000 ถ้าเกิดมีการชนะน็อกเกิดขึ้นครับขอบพระคุณครับลูกหมากคุณภาพตราเจ็ต
เอาครับ ขยับโยนเข่าครับต่อยซ้ายขึ้นมาครับเพชรดำ ค่อยๆโยกขึ้นมาครับเพชรแข้งซ้ายครับเข่าขึ้นไป จังหวะตีครับ ตั้งแล้วตีตีขึ้นไปครับชายใหญ่ มาครับมาแบบไหนคืนแบบนั้นครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับคู่นี้
ไปต่อครับไปต่อครับ ไม่กล้าหลุดกล้าหลวมนะครับโอ้ยผิวออกซ้ายมือตัวเองแล้วหวดแข้งขวาครับ เอาละครับซ้ายคืนไปนะครับไม่ถึงครับเพชรดำหมัด 1-2 แล้วเตะขวาดู แม่อย่างที่แชมเปี้ยนบอกแหละครับแต่ก่อนนี้เวลาจะออกอาวุธนี่แหมลุ้นไปด้วยนะครับชายใหญ่เก้ๆกลางๆครับแต่ตอนนี้ฮะดูครับ ธรรมดาที่ไหนฮะ
โอ้พลิ้วเลยครับวันนี้ครับ เอาครับซ้ายไปครับแข้งซ้ายขึ้นมาครับเพชรดำ ขยับต่อย 1-2 ชายใหญ่ โยกมาครับ ขยับ หมัดแรกกับเข่าครับเข่าถึงก่อนเตะขวาไปซ้ายขึ้นมาครับเพชรดำซ้ายอีกทีซ้ายไปเหมือนกันครับชายใหญ่ครับ โยกมาสร้างจังหวะถีบไปก่อนครับชายใหญ่
ขยับจะเอาคืนนะครับเพชรดำครับ เตะพับใน ชายใหญ่ศอกซ้ายครับขณะที่เพชรดำก็ศอกซ้ายคืนครับมาสิมาสิ มาแลกกันครับเอาไปจะศอกซ้ายจังหวะไม่ได้ ดูในเข่าขวามาเจอขวาโต้ ตีขวาครับเพชรดำครับซ้ายคืนไปไม่โหนครับไม่โหนไม่เกี่ยวครับ
โอ้เอาครับ เกมบุกเกมรุกใครจะดีกว่ากันครับ ค่อยๆกระชับพื้นที่ไปครับเพชรดำชายใหญ่ตั้งเตะตัดล่างครับแม่แล้วก็ประสานแข้งกลางอากาศ โยกมา เป็นฝ่ายเดินเจอถีบอีกแล้วครับแข้งซ้ายได้ครับเพชรดำ ขยับต่อยวงในรวบแล้วเด้งตีครับเพชรดำตีขึ้นไปครับสำหรับทางด้านชายใหญ่ แล้วก็แยกครับแยกก่อน
โอ้จนถึงตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเลยนะครับ ใครจะเข้าป้ายครับนี่ ครึ่งทางต่อยลำตัวเจอดักศอกซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับเพชรดำบิดมาเข้ามุมยกบังไว้ก่อนนะครับตีไม่ได้ก็ยกบังเอาไว้ครับชายใหญ่ เนี่ยครับเสี่ยตู่สอโชคมีชัยครับเสื้อดำตรงกลางนะครับ
ช่วงท้ายครับ เพชรดำ โยกครับเจอแข้งขวาครับซ้ายขึ้นมาครับ เอาครับชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบ ทีบ แล้วก็หมดยกที่3ครับ
เข้มข้นเหลือเกินแล้วนะครับ3ยกผ่านไปครับ เอาละครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนจะเป็นทางตรงเข้าเส้นชัยแล้วแหละ เนี่ยครับชายเล็ก ชายใหญ่ครับชายเล็กจะตัวใหญ่หน่อยครับชายใหญ่จะตัวเล็กฮะ ชกกันคนละเวทน้ำหนัก มาเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับชายเล็ก ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสนามมวยชั่วคราววัดดอนสักนะครับไปดูเพชรพรัญชัยเจอกับเพชรมรกตวุฒิกรเจอกับเขี้ยวพรัญชัยแล้วก็หลังขาวเจอกับขุนหารเล็กน่าดูจริงๆ
มาดูกันต่อครับแม่จังหวะนี้ล้มลงไปครับ ขยับครับ เดินเข้าไปตีเข่าวงในครับชายใหญ่ ล็อกไว้ตีขึ้นมาครับเพชรดำ ดันแล้วตีครับชายใหญ่ครับเอาครับ เน้นกันที่วงในครับตั้งไว้ก่อนครับสำหรับทางด้านเพชรดำ
คือตีโต้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับเพชรดำครับแทงซ้ายครับเพชรดำแม่ชายใหญ่โอ้ยครับจับ โอ้กำลังแขนข้างซ้ายนี่เยี่ยมเลยครับ เรียกว่าล็อกได้อยู่เลยครับเอาละครับที่เหลือจากนั้นก็เหลือแต่เข่านี่แหละฮะตีได้ไม่ได้ครับถีบเอาไว้ครับเพชรดำขยับเข้าไปครับชายใหญ่ขยับเอาหมัดซ้ายไม่เข้าครับตีเข่าขวาเข่าซ้ายโต้มาแล้วก็บังเอาไว้ครับเอาเจอเข่าขวาของชายใหญ่
มาสิครับ มาสิครับกลัวที่ไหนครับ ขยับเดินเร็วขึ้นครับชายใหญ่แหมเจอเกี่ยวก่อนครับ ทำให้เสียจังหวะยกนี้ออกมาตั้งรับครับ ขยับต่อยเตะซ้ายหลุด แล้วแต่ชายใหญ่เจอเกี่ยวล่างครับ
ก็เสียทรงไปเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ เอาสับศอกซ้ายครับชายใหญ่แล้วมาตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย เจอโอ้โหแม่กินเหลี่ยมกินทรงเลยนะครับตอนนี้ทางด้านของเพชรดำพียูผ้าใบ ลุกขึ้นมาครับ ชายใหญ่ก็ต้องกินด้วยอาวุธแหละครับ มาจิ้มซ้ายเอาไว้ครับเพชรดำศอกซ้ายของชายใหญ่ตีเข่าซ้ายครับเพชรดำก็ตีขวาโต้
แย่ก่อนครับ ชายใหญ่พยายามที่จะเร่งครับโดนหมัดทิ่มทำลายจังหวะไว้ก่อน กระโดดแม่ดูเก้ๆกังๆครับไม่รู้จะต่อยหรือโยนเข่าครับแต่นี่ครับขวางแล้วตีได้ครับ เอาครับเดินต่อ ชายใหญ่ ยังไม่ท้อง่ายๆแต่หลุดแล้วโดนแม่
โอ้เมาสิครับ โอ้โห แม่จังหวะนี้
มันยังไงครับพี่ป๋องครับ
โอ้คือเอาจังหวะเป็นจังหวะโชคร้ายแล้วกันนะ แม่ จุดที่ยืนของกรรมการนี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ คือเบรกต้องเบรกนะครับ โอ้ มันก็อธิบายได้นะครับถ้าจะบอกว่าตามน้ำมันก็ไม่ผิดนะครับจังหวะนี้ของเพชรดำครับ จังหวะมันหลุดมันเสียทรงไปแล้วนะ เดี๋ยวคงจะมีภาพใช้ได้ชมครับ มันพูดยากนะฮะอธิบายยากครับจังหวะนี้ยังเมาอยู่เลยนะครับคือแม่มันไม่ได้ยกอะไรบังอยู่แล้วมันเต็มหน้าอยู่แล้วครับเดี๋ยวดูภาพใช้ครั้งหนึ่งครับ จิ้มซ้ายมาเสียหลักครับเสียหลักครับเข้ามาเบรกเนี่ยครับ แม่จริงๆแล้วมันก็ คือเบรกแล้วนะฮะก็โอ้พูดยากครับให้ภาพมันฟ้องแล้วกันครับ
คือ เหมือนภาษากายกรรมการนี่ห้ามเบรกแล้วนะครับ
ใช่ครับคือห้ามอย่างนี้ไม่ได้ครับคือจังหวะมันก็ต้องพรวดเข้าไปขวางอะฮะ โอ้นี่กลายเป็นนี่ครับ แม่กำลังจะ ขยันกำลังจะเร่ง มาชูมือตรงนี้มันก็ไม่ทันแล้วครับโดนหลังเท้าไปแล้วครับเต็มหน้าครับ โอ้เข้าใจทุกฝ่ายเลยนะครับไม่มีใครผิดแล้วกันฮะพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา